บ่ กูว่าคักเลย เป็นตาย่างง่าย คู่ละ 550 พอซื้อก็ได้
เออ มันก็ดีดีเนาะ เนาะ
เออ เป็นตาแข็งแฮงกว่า อีกอย่างเฮากับพื้นบ้านเฮามันพื้นอันนี้เด้
ให้กูซื้ออยู่ลาว โอ้ย ออกจากร้านไม่ค่ะ
ของมันค้าง เขาบ่ได้เอาของมาตรฐานมาปานใด อันนี้เป็นตาแน่นก็ว่า เป็นตาแน่น ซ้ำสิแน่นมันคู่มันนะ พอดีเบอร์ 40
เหมาะกับตีนกูซะ
ซ้ำสิแน่นเนาะ
ฮัลโหล สวัสดีจ้ะค่ะ สั่งนางพอลล่าพี่น้อง สั่งในอันหยังก็
1,100 สองคู่นี่
สั่งในช็อปจ้ะ
สั่งอยู่ในลาซาด้ามาให้ ลาซาด้า ก็ต้องเลือกแล้วอ่านรีวิวข้างในแล้วนางสั่งของจากลาซาด้า
งามจ้ะ เพราะว่า
ค่ารับกล่องเขาด้วยนะเธอ 100
ฮะ
ค่าบ่อนรับเขาจะ 50 บาท ค่าบักหลาดไปเอา ค่าน้ำมันมัน 50 บาท งามอยู่เด้อ คนบริษัทเนาะ สูงพอดี เพิ่นน่ะเบอร์ 40 พอลล่าน่ะใส่เบอร์ 37 38 พี่น้อง
อำมาลาใส่เบอร์ 40 โอ้ย สูงค่ะ สูงโพดโพ 7 นิ้วได้ยินกว่า
เจ็ด
ป้า
มึงว่าสูงแต่กูมันก็พอโอเคนะ แต่บ่ได้อ่านรายละเอียดสูงบ่
เพราะตอนนั้น
นางมักสูงอยู่แม่นติ
สมัยอยู่กรุงเทพฯเนาะ ตอนเป็น
สูงกว่านี้อีก
เป็นกะกับมีแต่ใส่สูงๆ ใส่ส้นแก้วส่ำนิ้วก้อยนี่เนาะ แล้วมันก็ชินติล่ะ บัดมาอยู่บ้านนอกแล้วพอมาใส่แล้วมันจะปวดขาเด้ เพราะ
แม่น
อยู่ในเมืองเขาก็ใส่ตลอดเด้ ออกแต่เมืองก็ไม่ใส่ส้นตึก
อันนี้เขาก็ใส่ออกงานซื่อ
อันนี้ก็ย่างออกงาน
ๆ มันแข็งไปตาทนทานเนี่ย
ที่ซื้อแบบส้นใหญ่ๆ เพราะว่า
บ้านเฮามัน
ดินบ้านเฮามันบ่แม่นปูพื้นก็เลยใส่แบบนี้
แม่น คันในใจเฮาก็มักรองเท้าส้นน้อยแล้วมันจะงามเนาะ
โอเค มันก็ถ้าเฮาใส่สูงๆ มันสิได้สัดส่วน
<laughs> เวลาใส่สิ้นใส่หยังมันก็งาม
สิ้นใส่หยังมันก็ มันเพรียวเวงาม
มันก็งามได้ละเฮ้ย เบิ่งมันก็เข้ากับตีนอย่างมันอันนี้ ส้นมันใหญ่ มันใหญ่แบบใหญ่แบบเบิ่งดูดีได้ละ บ่ได้ใหญ่ก็กระถึก ใจก็มักส้นแก้ว ส้นนะ โอ้ย บ่ได้สูงหรอก พอดีหั่นแหละ หั่นเด้ บัดกางเกงปกส้นมันก็งาม
ก็สมส่วนอยู่เนาะ คันใส่สูงๆ
พอดี
มันก็สมส่วนอยู่
ก็สวยก็หยังนะคะ บ้านเฮานะมันหาซื้อยาก แม่นเว้าพี่น้อง เลาะเบิดสวรรค์ก็บ่มี
โอ้ย ซื้อกะมันเป็น
มันเป็นรองเท้าธรรมดา รองเท้า พอแล้วก็รองเท้าเกรดธรรมดาหั่นนะ มันสิอ่อนๆ นั่น พื้นอ่อนๆ นั่น ใส่แป๊บเดียวกะเพนั่น
ของจีนของเวียดนาม เซเว่น มันไปซื้อสวรรค์สองคู่สามคู่
พื้นมันสินิ่มๆ อ่อนๆ
ใส่ออกมา
ใส่บ่กุ้มคืน ใส่
ขาด สมงึดแท้ ใส่ออกมีห่างขาด
<laughs>
นางก็จัดเลยค่ะ สองคู่นะคะ
มันก็พอซื้อคู่ละ 500 นะ ที่จริงมันคู่ละ 400 เท่าไหร่วะ รวมส่งแล้วเป็นอัน 1,100 นะ รวมค่าส่ง บ่ได้แม่นแบบค่า
ยังเหลือค่าส่งก็บ่ 100 หนึ่งบ่
ค่ารับเขาเจ้าเด้ พอดีงามเลย อันนี้มันก็พอดีขาดสายหอม
พี่น้องนางใส่แบบเปิดตีน เพราะว่าตีนนางมันสิจางเลย ถ้าใส่แบบ
มันเจ็บ
ซุปเนี่ยเจ็บ
เออ ปวด มันบีบเกิดตีน
นี่จัดไปเบาๆ สองคู่ เบอร์ยังสู
40 ก็มึงสั่ง 40 ปะสอง
ซื้อเลข 40
<laughs> ตีนบักใหญ่ ก็บ่ถือว่าเล็กกว่าใหญ่ในตีน 40 นี่ นั่นน่ะ 38
ก็สวย
สวยพอดีแหละ ใส่กับสิ้นนะ
ใส่ไปยามออกงาน โอ้ย ได้ใส่โดนอยู่ได้ เบิ่งผ้ามัน เบิ่งเนื้อผ้ามันโดนอยู่ได้นี่
เป็นตาทนอยู่ บางพื้นบางอย่างมันก็ได้ แข็ง
สั่งมาแต่ไทยพุ้นจ้า
<laughs>
ให้เขาไปเอามาให้ค่ะ
สั่งลงสัก
เพื่อฮอดกับ 1,000 กว่าบาทสองคู่จ้า
พอซื้อกระต่าย ที่เขาซื้อแถวสวกสวรรค์ นางถามว่าได้มาเล่นนะบ่วันนี้
นะ ให้ลูกไปหาละเห็นอยู่
มันจะไปปากซองนำอยู่ ก็บ่โทรชวนมันนี่
ไป
แต่งตัวถ่า
มันบ่ไป
ฮะ
มันบ่ไป มันสิลงไปนวะ มันสิลงนวะ
อ๋อ ลงไปขายสีนะ เฮาก็ไปปากซองมาจังลง
อันนี้ลงไปขายอยู่
โอเค โอเค เฮาก็ไป
แมงแคงป่า แมงแคงน้อยนั่น
โอ้ย อยากเด้ สุกุลหาซื้อสไตล์ก็บ่มี ขายก็บ่ได้มีใด แต่ก่อนเขาขายโลละ 1,500 นะ บ่ได้มีคนมาขายนี่นะ มันมีบ่บ้านนาหวานะบ่
มีครับ
บ่อยากไปหาเด้
กูไปหา
อยากไปหา
เจ้าก็ยามดำนาแล้วอีหยังแต่ว่า
บ่ได้หาแมงแคงจิกแต่โดนอะไร แมงแคงน้อยนะ
อันนี้ของกูนะปลูกใหญ่
คันมันบ่ออกแหละปลูกต้นนี้เด้อดีนะ
กูอยากปลูก อยากปลูกแหละ ของกูนะเอาดอกมาน่ะ อีนี่ ปลูกตั้งแต่เป็นบ่ทางเขาน่ะ ดอกซ้ำกระด้งนี่
เออ มันแห่งงาม แห่งงาม แห่งดอกใหญ่ อันนี้ก็งาม นี่ก็ซ้ำกระด้งกันจนหัก ต้นซ้ำแขน นี่คันบ่ออกเอาตัวนี้ปลูก
โอเคค่ะ
ไปเก็บค่ะ
จริงๆ แล้วนะมักสะสมรองเท้า แต่มันบ่มีโอกาสได้ซื้อ
แม่น สบายดีอีกเทื่อหนึ่งจ้ะพี่น้อง นั่งรออำมาลาอยู่รถมันฮ้อนเกิน นางไปปล้นธนาคารยังบ่ได้ออกมาอยู่ สักสิปล้นจักแสนเด้อ คันลงตะหล่นอากาศฮ้อน พี่น้อง ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า เลยนั่งอยู่ในรถ ธนาคารก็อยู่พุ้น เดี๋ยวรถเขาเจ้าออกไปจอดตามธนาคาร แต่สิจอดรถน่ะเข้าไปนั่งอยู่ธนาคารมันฮ้อน ป๊อกระจกนี่จนแว่นรถนี่จนบายบ่ได้ ความว่าฮ้อน 40 องศาพี่น้อง ความฮ้อน 40 องศา ไม่มีลมเลย 40 องศา 39 40 ฮ้อนจนแบบว่า จนอยู่บ่ได้ รออำมาลาปล้นธนาคารอยู่ นางออกมา นางมาแล้ว นางมาแล้ว มาดามมาแล้ว ไปปล้นธนาคารมา ธนาคารการค้าต่างประเทศ สาวสุดดำ จ๊ะเอ๋ ปล้นจักแสน <laughs> ปล้นจักแสน คือโดนแท้ โอ้ย อยู่ข้างนอกนะฮ้อนโพด ฮ้อนโพด จะอยู่บ่ได้
แม่นแล้วย่างออกมาวุบ เข้าไปมันก็เย็นแล้วเนาะ เข้าไปในธนาคารมันก็เย็นห่วยๆ อยู่
กูไปอยู่เดือนก่อนพาอะไรก็สิบ่แล้ว ความฮ้อนราคามันต่ำๆ นะ คืออบ
นี่เรียกคันเขาห้องแอร์ คันออกมาก็วาบ
มันปรับสภาพบ่ทัน 40 องศานะคะ ตอนนี้ความฮ้อน ป๊า
30 ปลายก็ยังฮ้อนเนาะ
มึงกลับเบิ่งอันนี้นะ สมกับแอร์มันบ่ฮ้อน มื้ออื่นสิไปสวรรค์อยู่ เรียบร้อยค่ะ ปล้นมาเผื่อหรือเปล่าคะ มาดาม
ไม่มีปล้นจ้ะ ฉันไม่ตาย
ปล้นเอามาฝากเงินบ่ ฝากเงินเนาะ น่าจะเก็บเงินทำอะไรคะ แต่งผัว
เอาไว้ซื้อหีบ
<laughs>
ไม่อยากทำอะไรจ้า
ไปไหนต่อ ไม่ทำอะไร อย่าว่าได้ไปธนาคารตี 2 อีกนะ
ไปพอดี ไปร้านทองสิ
เอ้ย นี่ไปซื้อทองเบาๆ โอเคค่ะ
เอาเข้าไว้หลายๆ ธนาคารเข้าธนาคารเดียว
อันนั้น อันนั้นคือเบิก ตอนวันแรกเราก็ไปฝากประจำอีก โย่ นางผัดงาม ฝากประจำไปฝากของ GDB
ฝากประจำตรงนั้น
ดอกมันดีเขาบอก
แล้วก็
จักเปอร์เซ็นต์เลย
คนไม่เหมือนอย่างนี้ อยู่นั่นมันเข้าง่าย เข้าไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บออกมา
เออ
มันไม่ได้นั่งรอแบบนี้
เขาว่าดอกมันหลายพร้อมจะเป็นติปะ คันแสนหนึ่งก็ได้ปีเท่าไหร่ก็เคย พวกฝากหลายเขาได้ปีละเท่าใดเด้
เอาไหมคะ จักเส้นนี่ค่ะ เอาไหมคะ
ขอตังค์ก่อน ไม่มีตังค์ซื้อ
ใช้เล่นนี่เพชรก็มี
เอามากู้ก่อน <laughs> บ่มีเงินซื้อทองคือหมู่ดอกค่ะ ใส่แต่สายสิญจน์ก็พอ
ฉันก็ไม่ใส่ ฉันเอาออกมาฉันก็ไม่ใส่
ใส่แต่สายสิญจน์ก็พอแหละฉันนะ แต่บ่มีเงินซื้อทองดอก มีแต่หมู่ใส่ทองกระจุยกระจาย แต่ก็อยากได้อยู่นะ แต่ไม่มีตังค์ซื้อ อยากได้อยู่สักบาท 2 บาท มาเก็บเจ๊เก็บ ได้เท่าไหร่ก็ 31 ได้เท่าไหร่ก็ ฮะ 36 36 ถ้วนบ่ อ๋อ ได้ 36 ถ้วน นางมาฝากเงินนะคะ ถอนธนาคารหนึ่งมาฝากธนาคารหนึ่ง พานางอำมารามาฝากตังค์อยู่ที่ GDB นางฝากเป็นเงินดอลลาร์นะคะ นางมีเงินฝากสุดเดือนสุดเดือนนะคะ กำลังทำรายการอยู่ เลยออกมาสตาร์ทรอมันมาค่ะมาดาม
แลกเงินกีบ ฉันจะไปเอาของอภิสิทธิ์ อนุสิทธิ์ ฉันลืมมาตะกี้กับ
เมื่อกี้ผัดบ่แลกร้านทองนะมันก็ได้สูงแล้ว
เนาะ
อันนี้ได้เท่าไหร่
มันอยู่ มันได้ตามอยู่ธนาคารเขาบ่แลก
ร้านทองมันได้สูง เอาของ
รอรอผู้บ่าวมาถอนเงิน
อ๋อ เงินถอนหลายอีหลีได เงินเต็มกระเป๋า กระเป๋าดำๆ นั่นแม่นเบิดมันถอนนะ เป็นปึ้ง บ่แม่นเป็นเท่าไหร่ล้านบ่ คันนั้น 20 30 ล้านเลยค่ะ กว่าเงินกระเป๋าบักใหญ่ๆ แบบหล่อก็หล่อ เงินก็หลายเลย
หล่อเงินก็หลาย
อำมาลาลักแนมกระเป๋าเงินหลาย กระเป๋าลาวดำลาวเต็มเลยได้เงินนะ ลาวถอนเฮ็ดหยังว่าหลายแท้ ตามดู มันก็บ่อ่อยแน่
ผู้บ่าวเงินกีบเนาะ
<laughs>
กับผู้สาวเงินดอลลาร์
เงินกีบก็ได้กีบจะเต็มกระเป๋าบักใหญ่ <laughs> ปะปะ สิไปต่อนะคะ สิพาเจ้เลาะเมือง ไปอะไรก็ไปเอา
ลืมตะกี้ก็ลืม
ไปเอาของน่ะจักพัน
400,000 ปลาย เฮ้ย 600,000 700,000
อ๋อ ไปแลกก่อนจ้ะ สะออนเจ้เงินหลายเด้ พาเจ้เลาะทั่วธนาคาร บ่จักฮ้านแลก
มีเงินบาทแล้วก็อยากใช้เงินกีบ มีเงินดอลลาร์ก็อยากไปแลกเงินบาทจ้ะ
มันสับสนอยู่ลาว มันใช้เงินหลาย
ใช้เงินสามกษัตริย์
แต่ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเฮาสิเลือกเนาะ การเปิดบัญชีกะมีบัญชีเงินบาท บัญชีเงินกีบ บัญชีเงินดอลลาร์พี่น้อง มันก็ดีอย่างหนึ่ง ถึงสิเงินต่ำก็ขึ้นอยู่เฮาสิเลือกใช้เงินหยัง เฮาสิฝากเงินหยังเนาะ เวลาเฮาซื้อของเฮาก็ต้องฮู้ว่า อันนี้สมควรซื้อเงินกีบ อันนี้สมควรซื้อเงินบาท ซื้อเงินบาทแล้วดีกว่าบ่ ซื้อเงินกีบแล้วดีกว่าบ่ ได้ดีกว่าบ่ เข้าที่จั่งใดจั่งใดจั่งใดนี่ หากคันคนบ่เคยอยู่ หากอยากยาก อยากสับสน นางมาอยู่แรกๆ แล้วยังสับสน มาอยู่บ้านมันแบบใช้เงินหลาย อันนี้โพด เงินบาท เงินดอลลาร์ เงินหยัง แต่เวลาเฮาไปร้านอาหารนี่ บิลเขาเจ้าก็สิมีเป็นรายละเอียดเรื่องเงิน มีว่าจ่ายเงินบาทเท่านี้ จ่ายเงินกีบเท่านี้ จ่ายเงินดอลลาร์เท่านี้ เวลาเฮาไปซื้อของซื้อหยังเขาสิมีบอกเลยเนาะ นางกำลังสิแลกเป็นกีบอยู่ค่ะ ถ่ายคลิปกันดนกระปั่นนางก่อน สะออนเด้เจ๊ เจ๊เงิน
พี่น้องสิเบิ่งเด้อ เงิน 2,000 บาท
ได้เท่าใด
เงิน 2,000 บาท พี่น้องว่าสิมาเป็น แลกเป็นเงินกีบสิได้เท่าไหร่จ้า
เท่าไหร่ หก ก็ได้วะ ลงหมดแล้ว
ก็ 1,312,000 กีบ นี่ค่ะ
ล้านสามเนาะ เดี๋ยว โอ้ย เงินล้านสาม 2,000 เดี๋ยวนี้
เงินล้านสามนะคะ
แต่ก็ไป
แต่เก้าหนึ่งนะ 1,000 บาทนะ ได้แค่ 300,000
ถ้าไปซื้อของกับ ซื้อของ
โอ้ ก็หิ้วออกมาเลย
ปะ
นี่มาลองต้องแต่งออกมาจ้ะ เงินล้านนี่จ้ะ
เงินล้านจะได้ยัง
ซื้อเสื้อผ้าได้อยู่สามตัว
ชุดละ 2-3 แสนนะ เสื้อผ้าก็ได้ ปะปะ สิไปเอาของแล้วก็สิเมือ สิพาพวกเกสีเจ๊เจี๊ยบอยู่เฮือนเจ๊ตุ้ยๆ ก่อนพี่น้อง พอดีแล้วก็หาแมงแคงมา ไปก็ได้กินโลด
ที่เขาสิถามแล้ว
<laughs> โอเค ฝากไว้กับส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้องจ้า ไปต่อนะคะ บ่ได้ถ่ายคลิปกับเจ๊ พานางเลาะช็อปเงินจ้า นางเงินหลาย